สวัสดีครับ ผมจ้าเด่นจาก Wuerth ประเทศไทยครับ มีสินค้าที่เป็นตัวใบปัดน้ำฝนมาแนะนำครับผมทาง Wuerth เองนะครับ ก็จะมีใบปัดน้ำฝนอยู่ 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกนะครับก็เป็น Professional Series นะครับหรือว่ารุ่นโครงเหล็กทั่วไปนะครับ ส่วนรุ่นที่2นะครับก็จะเป็น ตัว Flat Blade Series นะครับมีทั้งหมด2รุ่นครับผม สังเกตง่ายๆเลยครับ อย่างแรกเลยเนี่ยมันมีเสียงดังหรือเปล่า มันปัดแล้วดูเหมือนฝืดไหม ปัดแล้วไม่สะอาดหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญมีการสะดุดของใบปัดน้ำฝนหรือเปล่านะครับ โอ้ง่ายมากเลยครับ เพราะว่ารถยนต์ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นรุ่น U-hook U-hook ยังไงเอ่ยก็คือตัวก้านเหล็กจะมีคล้ายๆลักษณะตะขออย่างนี้ครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองเลยครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนให้ดูนะครับ นี่ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากตัวโครงเหล็กธรรมดาเป็นรุ่น flat blade นะครับ ว่าใช้ด้วยกันได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็มีปุ่มปลดล็อกนะครับ ดึงออกมาแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็สามารถใส่ของใหม่ไปได้เลยนะครับ ตัว flat blade ของ Wuerth นะครับ มีปุ่มล็อกอยู่นะครับกดล็อกนะครับ ก็ใส่ล็อกนะครับ ดึงยางตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับเปลี่ยนง่ายๆแค่นี้เองครับ อ๋อนี่ครับตัวนี้เลยครับ เป็นน้ำยาสำหรับ เติมถังน้ำฉีดล้างกระจกนะครับ ตัวนี้1ขวดแค่นี้เนี่ยใช้ได้สูงสุดถึงน้ำ3 ลิตรเลยนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ ปัดแล้วให้มันสะอาดนะครับ แล้วก็มีสารเคลือบนะครับ เพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานของใบปัดน้ำฝนนะครับ เพราะเวลาเราขับกลางคืน โดยเฉพาะต่างจังหวัดจะมีแมลงมาเกาะอย่างเงี้ยเวลาปัดแล้วมันจะมีคราบมันตัวนี้ช่วยล้างออกได้ดีมากๆเลยครับ ส่วนตัวน้ำยานะครับมี3สีให้เลือกเลยนะครับ มันจะต่างกันที่กลิ่นนะครับ